สวัสดีค่ะ สื่อมวลชนที่รักทุกท่าน ดิฉันดรพินิตาชัยชนะ ประธานสภาสหพันธ์รักษาสันติภาพ UNPKFC ค่ะ และก็เป็นประธานระดับโลกของสมาคมสหประชาชาติ ประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สมาคมสหประชาชาติแห่งโคเชล่าเวลลีย์มลรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา ยู เอ็น เอ ยู เอส เอ ค่ะ แล้วก็เป็นรองประธานศูนย์อวกาศฮิมาลายัน Himalayan Space Center ค่ะ วันนี้นะคะ เป็นเป็นงาน Global Space Leadership Summit นะคะที่ ระยะเวลายาวนานค่ะกว่า สิบห้า วันต่อเนื่องนะคะ ที่เราทุกท่านอยู่ในที่นี้ไม่ได้หยุดกันนะคะ แล้วก็ต่างประเทศวันนี้มามากกว่า ห้าสิบ ประเทศค่ะ เข้ามาร่วมเฉลิมฉลองแสดงความยินดี และรอการขยายผล เกี่ยวกับการพัฒนานะคะ ยกระดับความเหลื่อมล้ำทางสังคม ให้เกิดความเท่าเทียมอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ ซึ่งการเท่าเทียมอย่างเป็นรูปธรรมของเรานะคะ เราใช้หลักสูตรระดับโลกที่เด็กยากจนไม่สามารถเข้าถึงและมีค่าใช้จ่าย เราได้รวม partner ภาคีเครือข่ายพันธมิตรนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Himalayan Space Center Adventure of Humanity ก่อตั้งโดยไมเคิลแจ็กสันและเนลสันแมนเดลาค่ะ แล้วก็ยังมีในส่วนของ World Book of Record London ค่ะ แล้วก็ท่านนพดลนะคะ ท่านก็เป็น เลขาธิการของรองประธานรัฐสภาคนที่หนึ่งด้วยนะคะ ค่ะ ก็มี ท่านผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ก็ได้มีการต่อยอดมาจากทางรัฐสภา ที่เราได้มีโอกาสประชุมสุดยอดผู้นำ หนึ่งร้อยหกสิบ ประเทศเมื่อปีที่แล้วนะคะ แล้วเราได้ไปที่ รัฐสภาค่ะ ก็ได้มีการขยายผลว่าโครงการนี้ดีมีประโยชน์ แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่าย จริงๆมีค่าใช้จ่ายค่ะ แต่เราเป็นการรวมกลุ่มเล็กๆ เพื่อให้เกิดการกระจายให้ส่วนรวมได้ประโยชน์มากกว่าตรงนี้ค่ะ ก็ได้รับการสนับสนุนนะคะ จากทางรัฐสภาด้วยนะคะ โดยการนำของท่านพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานที่ท่านเมตตาเรานะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของทางขยายผลมาสู่ท่านนพดลขยายผลมาถึงทางอบจ.จังหวัดนนทบุรี แล้วก็ยังมีในส่วนของ สพมนะคะ นนทบุรี สพมเชียงรายนะคะ จากการที่เริ่มการขยายผลครั้งแรกเราเริ่มเพียงแค่เจ็ดโรงเรียนนะคะ ทางภาคเหนือตอนบนค่ะ ปัจจุบันขยายผลไปแล้วนะคะ มากกว่า เจ็ดสิบเจ็ด โรงเรียนค่ะ แล้วก็มากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คนที่เยาวชนไทยที่จะเป็นความหวังของเราและเป็นอนาคตของเราในอนาคตนะคะ ที่จะเติบโต เพราะว่าการเรียนรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์นั้นมีความสำคัญค่ะ เพราะว่าภัยพิบัติแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยล้วนสัมพันธ์กัน ไม่ว่าจะเป็นท้องฟ้าดินหรือว่าผืนน้ำ เยาวชนของเรามีสิทธิ์นะคะ ที่จะเข้าใจโลกอย่างลึกซึ้ง ไม่ได้เรียน วิชาอวกาศเพื่อที่จะออกไปจากนอกโลก แต่เป็นการเรียนเพื่อเข้าใจโลกมากขึ้นค่ะ แล้วก็ เราทุกคนอยู่ร่วมกันนะคะ บนผืนแผ่นเดียวกัน เป็นโครงการที่ผลักดันเยาวชนให้เกิดวุฒิภาวะการเป็นผู้นำ กล้าคิดกล้าแสดงออก แล้วกล้าที่จะเดินออกนอกกรอบนะคะ ตอนนี้ ความการศึกษาที่เท่าเทียมไม่ใช่ทางเลือกแล้วนะคะ แต่เป็นทางรอดของมนุษยชาติในยุคนี้แล้วนะคะ วันนี้ไม่ได้เพียงเท่านั้นยังมีท่าน ผู้ตรวจการประจำสำนักนายกรัฐมนตรีให้เกียรติมาด้วยนะคะน้องฟ้าใสทุกคนที่เป็นกระบอกเสียงสำคัญให้กับโครงการนี้ แล้วเราจะจะทำโครงการนี้อย่างต่อเนื่องไม่หยุดนะคะ เพราะว่าได้รับกระแสตอบรับดีมากหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทางพันธมิตรและสมาชิกรวมถึงผู้ใหญ่ที่เมตตาเห็นว่าโครงการนี้ดีมีมีประโยชน์ เราได้รับการสนับสนุนอย่างยิ่งยวดเลยนะคะ ของทางจังหวัดนนทบุรี ที่มีบทบาทสำคัญและขยายเติบโตอย่างรวดเร็วจนเราก็ตกใจ แต่วันนี้นะคะ เมื่อวานเป็นวันสุดท้ายที่เราได้มีการจัดอบรมหลักสูตรนาซานะคะ โครงการนี้นะคะเราทำงานกันมายาวนานมากกว่า หก เดือนนะคะเราได้ประสบความสำเร็จ เราก็จะได้พักผ่อนกันอีกนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวเราจะเดินต่ออย่างไม่ย่อท้อ วันนี้นะคะเรามีทาง World Book of Records London นะคะ ที่จะ ประกาศปักหมุดนะคะว่าโครงการของเรานะคะเป็นโครงการแรกของโลกค่ะ ที่นำหลักสูตรนาซามาให้เยาวชนไทยเรียนฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายจำนวนมากที่สุดของโลกมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คนนะคะ โดยไม่มีค่าใช้จ่าย โครงการนี้ ไม่ใช่เพียงแค่สภาสหพันธ์รักษาสันติภาพนะคะ เรายังมีบุคคลที่อยู่เบื้องหลังเราทุกคนที่ทำงานและเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นภาคีเครือข่ายทุกคนที่เป็นพันธมิตรแล้วก็สนับสนุนเรานะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ทุกท่านที่เมตตาแล้วก็เชื่อมั่น หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าเราจะพัฒนาศักยภาพให้เติบโตขึ้นไปอีก วันนี้นะคะก็คือโครงการของที่ประเทศไทยก็จะมีนางสาวรังสิมาทองพันช่างนะคะ ซึ่งดูแลโครงการนี้ในประเทศไทย หากสนใจในเรื่องของการขยายผลหรือต่อยอดสามารถติดต่อผู้อำนวยการศูนย์อวกาศฮิมาลายันนะคะ สาขาประเทศไทยได้ที่คุณรังสิมาทองพันช่าง ซึ่งทำงานกับเราทั้งกลางวันและกลางคืนนะคะ อยากจะให้ท่านกล่าวนิดนึงเพราะว่ามีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนร่วมกันค่ะ